ก็แน่นอนทักษิณเป็นลูกเป็นพ่อนะครับองค์อิงเป็นลูกเขาก็ต้องการปกป้องลูกของเขาที่อายุ30กว่าปีแถมเป็นลูกคนเล็กอีกต่างหากก็เลยเป็นที่มาของเขาไม่ยอมให้เขาไปตายดีกว่าที่จะยอมให้นุทินชาญบริวุลเป็นนายยงตรีเรียกว่าสู้กันยิบตาแต่ในขณะเดียวกันทักษิณก็มีเวลาเริ่มมีกระแสข่าวขึ้นมาว่าทักษิณจะหนี สวัสดีครับพบกับผมเทศักดิ์เจีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกหนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเรื่องของการแตกหักกันนะครับระหว่างธมนัศพรมเผ่ากับทักษิณชินวัตรถึงขั้นพูดออกปากว่าให้ผมไปตายดีกว่านะถ้าจะตั้งอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือมันเกิดอะไรขึ้นในขณะที่ทักษิณเองก็บอกนะครับบอกว่าไปเชื่อใจธรมนัศเป็นความผิดพลาดของเขาเอง นะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าไม่รอดครับก็มีทางเลือกสองอย่างครับเสนอคุณชัยเกษรหรือยุบสภาหรือยุบสภาหรือยุบสภายุบสภาก็มีอำนาจครับยังไม่หาเลยหอครับเพราะว่าขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่ตกลงกันยังจัดตั้งกระบวนการจนกว่าจะมีการประกาศชัดเจน จับมือกันไปร่วมนั่นร่วมนี่หรือหรือเข้าสภาจนได้นายกอะมาบอกว่ามันเราไม่น่าไว้ใจพุ่งเยอไทยน่าไว้วางใจต่ออยากให้พูดออกมาให้ชัดว่าที่พรรคพุ่ใเไทยน่าไว้วางใจอะอยู่ที่ตรงไหนพูดเหตุผลเราก็จะยอมรับโอ้ยเป็นมองแบบนั้นก็มองเขาล้ายเกินไปนะแสดงว่าเขาทาเก็บมาทั้งหมดเนี่ยโดยไม่สนใจเลยว่าความปนป่วนที่เกิดขึ้นแล้วจะเป็นปัญหาต่อประเทศอย่างไรผมไม่เชื่อว่าพรรค พลัประชาชนจะคิดถึงขนาดเอาเกมส่วนตัวมาแก้ปัญหาหรือมามันสร้างผลกระทบให้กับประเทศชาติออเอาคุณผลิตไม่เข้าใจกับ,บ,ก,รรรบกระบวนการประชาไต่หรือครับกระบวนการประชาไตยขณะนี้กําลังหาหรือกันพเพื่อตั้งรัฐบาลอยู่ๆจะเรียกให้ยุบสภาสแสดงว่าเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลักสิถูกไหมวันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ใช่เรื่องที่จะต้องตัดสินใจในกระบวนการประชาไตยอื่น ขณะนี้กําลังอยู่ว่าต่างฝ่ายต่างรวบรวมแล้วก็รายชื่อที่บอกก็ไม่มีความมั่นใจแน่นอนได้นั้นภูมิใจไทยบอกว่าตอนนี้ผมสามร้อยสองร้อยแปดสิบอะไรก็นับรวมมาพักกลุ่มพักประชาชนเข้าไปด้วยแสดงว่าภูมิใจไทยมั่นใจเลยว,ว่าตกลงกับพักประชาชนแล้วที่มากําลังเกิดขึ้นนี้เป็นการสร้างเร่ละครเหรอครับผมเชื่อว่าเขา,ถ,าถ้าเชื่ออย่างนั้นก็พักประชาชนก็ต้องรับผิดชอบเลยกันผมเชื่อว่าทุกฝ่ายกาลังพิจารณากําลังพิจารณาอยู่ เพราะนั้นเมื่อกำลังพิจารณาอยู่ในกระบวนการที่กําลังจะเลือกรัฐบาลให้ได้จะไปพูดเรื่องอื่นๆแล้วจะมายุให้ยุสภาแสดงว่าเจตนารมที่แท้จริงก็คืออยากยุสภาอย่างเดียวให้กำลังใจาสินค้าวันนี้นะคเพื่อไทยยังยืนยันที่จะส่งอาจารย์ชัยเกษรอยู่ไหมคะ ไม่รู้มาให้กำลังใจให้เฉยมีสิ่งใดไหมครทักท้าใครมีไหนบ้างครับไม่ได้บอกไรเลยท่านมนตร์ที่บอกไว้ใจไม่ได้ครับท่านคนสื่ออะไรครับให้กำลังใจเฉยถัาเพื่อนท่านยังยืนยันจะส่งอาจารย์ชัยเกษมอยู่ไหมครับท่านคือจริงๆต้องต้องต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับว่ากระบวนการเนี่ยดำเนินไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่าจะยังไรนะครับเพราะจริงๆแล้วด้วย ด้วยสิ่งที่เราพยายามจะทาหรือว่าอยากที่จะให้มันเกิดเนี่ยอยากให้เป็นทางออกของประเทศที่ดีที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอานาจของปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งผมเองก็เป็นรัฐมนตรีรดกษาการนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันครับแต่ว่าในเรื่องของการกระบวนการต่างๆเนี่ยก็ต้องต้องใช้เวลาครับที่บอกว่าดำเนินการไปแล้วหมายความว่ารอขึ้นนําทุนข้าถูกไ ก็คือจริงๆแล้วทางท่านาักปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็มีการวางแผนแล้วก็ดําเนินการอยู่ครับท่านนี้ผมผมต้องขออนุญ,ญาตจริงๆว่าผมไม่ทราบจริงๆว่าขั้นตอนอยู่ตรงไหนดําเนินการที่ว่าคือดาเนินการเรื่องเรื่องที่เกี่ยวกับ้าที่สภาครับผมใช่ครับก็ก็บอกแล้วครับว่าจริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราดําเนินการอยู่แล้วนะครับไม่ใช่การออกมาขู่หรือว่าออกมาอะไรพัก,พกร่วมหรือว่าในสภาเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกเรามองอยู่แล้วว่า,าทางทางออกของประเทศที่ดีที่สุดก็คือคือนวันให้กับพี่น้องประชาชนตำแหน่งคณะนตรีทุกคนก็พ้นจากตําแหน่งแต่มีวาระเ,าเรื่องเพื่อทราบที่หน่วยงานต่างๆจะต้องมาชี้แจงสองสาหน่วยงานก็คงจะประชุมได้โดยมีวาระหลังจากหารือแล้วก็เป็นวาระเพื่อทราบส่วนวันศุกร์นั้นเป็นการประชุมพิเศษที่วิปทั้งสองฝ่าย อยากเอากฎหมายที่ข้างกาที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสนอหรือรัฐบาลเสนอที่ข้างกาแล้วมีความจําเป็นต้องใช้ขึ้นมาพิจารณาในวันศุกร์ยไม่มีเรื่องของการหารือนะครับนะแต่เนื่องจากหลังจากที่วิบได้เสนอและสภาได้ออกวาระตามข้อตกลงของวิบทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีปัญหาตามมาคือขณะนี้คือนายกดีแปรตองทานพ้นจากตําแหน่ง ก็ต้องมีนายกคนใหม่เพื่อจะได้จัดตั้งรัฐบาลใหม่ทีนี้การ <c oughs> ประชุมเพื่อเลือกนายกนั้นก็ต้องกำหนดในที่ประชุมสภาซึ่งก็มีสองทางคือมีสมาชิกพรรคการเมืองเสนอปเป็นยติด่วนขึ้นมาแต่ต้องเสนอมาให้สภาเพื่อที่จะแจ้งบรรจุวาระให้สมาชิกได้พิจารณนอย่างน้อย หนึ่งวันหนวันประการที่สองสภาอาจจะออกเป็นวาระด่วนเพื่อพิจารณาเรื่องนายกเรื่องนายกเรื่องเดียวอาจจะเป็นวันใดวันหนึ่งที่มีความเหมาะสมแล้วไม่ขัดกับข้อบ,บังคับแล้วก็สมาชิกมีความพร้อมนะเพราะถ้าสมาชิกไม่มีความพร้อมปัญหาต่างๆเช่นว่า <c oughs> เรื่ององค์ประชุม นะเรื่องสมาชิกก็ยังไม่ได้มีการประชุมกันเสด็จน้ำอะไรต่างๆเพราะนั้นก็ต้องให้โอกาสทุกฝ่ายทำงานเต็มที่สภามีหน้าที่ในการดาเนินการก็มีความพร้อมนะในสปนัปดาห์นี้เพราะเราเชิญประชุมสามวันอยู่แล้ววันใดวันหนึ่งที่มีความพร้อมก็สามารถจะดำเนินการได้แต่อย่างน้อยต้องแจ้งให้สมาชิกทราบเ,าเรียกประชุมในวราระ เพื่อเลือกนายกอย่างน้อยก็หนึ่งวันครับ1 1> ก็ได้วันที่ส่ฮะอันนี้อยากให้วิบสองฝ่ายได้หารือด้วยนะได,ได้ได้หารือด้วยนะหรือว่าพรรการเมืองที่มีสิทธิ์เสนอนายกปีทําเป็นข้อเสนอมาก็ได้นะฮะกับก็สภาพร้อมที่จะเนินการเพราะว่าเราไม่อยากให้การเลือกนายกปีเพื่อจัดตั้งรัฐบาลน,นี้ออกไปคุณติงคิดว่ายังไงทาไมพักประชาชนยัง ยังไม่มีมตะะัติสักทีหรือว่ามันเป็นมันเป็นเชิงกลยุทธ์บางอย่างหรอเปล่าครับไม่มีลมมกลยุทธ์อะไรหรอกคือโดยสรุปแล้วเสียงเขาเนี่ยแตกเป็น3เสียงเพราะฉะนั้นบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าจะไปสนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่เลยบางส่วนก็จะไปสนับสนุนทางพรรคคุณอนุทินอยู่เลยแต่ขณะเดีวยวกันอีกส่วนตรงกลางเนี่ยบอกว่านั่งอยู่เฉยๆรอ,อให้พวกเขาเนี่ยนะคะนั่งอยู่บนภูอ่ะดูอะไรเขากัดกันจากนั้นปุ๊บเนี่ยตัวเองก็รอยุบสภาอย่างเดียวแล้วดูซิว่าทางพรรคเพื่อไทยอ่ะคุณภูมิธรรมอ่ะไม่มีอำนาจจะยุบอ่ะจะยุบไหมจะ อ้าแต่คุณสรวลนเทืองทองเพิ่งบอก <ฮะ S 2> ใช่ไหมที่มีข่าวใช่ไหมทีมงานเดี๋ยวเช็คนิดนึงนะฮะ,ฮะเหมือนบอกว่าเตรียมการยุบสภาแล้วยากเพราะว่าขณะเดียวกันนะคะดิฉันฟันธงว่าไม่มีทางยุบทาไมฮะเพราะว่ายุบไปปุ๊บเนี่ยจะเหลือสักกี่คนละ่ะตอนนี้เนี่ยเห็บกระโดดออกหมดแล้วเกือบจะครึ่งพักนนไม่รู้เหลือว่าเห็บเนี่ยกระโดดออกจากหลังหมาชั้นใดตอนนี้หมาที่ตายแล้วก็เน่าชั้นนั้นเห็บกระโดดออกไปเกือบครึ่งก็เลยจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เลยจะยุบสภา ได้ข่าวว่าจะยุสบสภาถ้าไม่จบในวันพรุ่งนี้ข้ามไปสัป,ปดาหนะ์หน้าสัป,ปดาหนะ์หน้าถ้าลากผ่านเนี่ยวันที่เก้ากันยาที่สารดีการนัดคุณทักษิณไปฟังคาสั่งเนี่ยชั้นสิบสี่และถ้าผลเป็นลบในซีกพักเพื่อไทยแม้กระทั่งตัวพักเพื่อไทยเนี่ยพูดง่ายๆว่าบรรดาน,นกนางนวลทั้งหลายเนี่ยจะอพอยพบ,บินออกนะครับรวมกระทั่งพักร่วมที่ยังเหลืออยู่กันนั้นเนี่ยโอกาสที่ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตพักเพื่อไทยเนี่ยมีเป็นจำนวนมากเพียงแต่ว่ารอจังหวะ ถ้าพักประชาชนไม่ลงมือให้จบภายในสัป,ปดาห์นี้เนี่ยสัปดาห์นะ้าเขาไม่มีความหมายแล้วไม่มีความหมายแล้วเพราะว่าการอุปยบเกินครึ่งแล้วทีนี้เห็นไหมเงื่อนไขาการจะยุบสภาสี่เดือนเรื่องประชามติของเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะยิ่งห่างไกลเพราะฉะนั้นเขาหล่อได้สัป,ปดาห์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้เตอนนั้นนะทำไมไม,ไม่ไม่จัดการตั้งแต่จันทร์กับอังคารจนมาถึงพุธมันมีมันมีอะไรที่ทําให้ช้าลงในพักเขามีขั้นตอนเขามีกระบวนการจริงๆหรือเปล่า เราก็เพิ่งได้ยินเหมือนกันว่านอกจากกรรมการบร,ริหารพรรคสส,สเจ้าหน้าที่พรรคนะครับนี่ก็เป็นพรรคแรกเหมือนกันให้เจ้าหน้าที่พรรคตัดสินใจซึ่งก็เป็นประชาธิปไตยที่มากที่สุดหรือแม้กระทั่งตัวแทนจังหวัดแต่ว่าทุกคนต่างก็ดูเกมการเมืองออกอยู่แล้วเอาสมมุติว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับพรรคประชาชนประกาศไอ้นี่นะครับสนับสนุนคุณอน,นุตินพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับไม่กลัวไฟยุบประกาศยุบสภานะครับการประกาศยุบสภานั้นปัญหาก็คือว่า ทั้งประธานและสองรองคนที่มีหน้าที่ผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าบรรจุระเบียบวาระนะการเลือกนายกก็ต้องถอยออกไปและขณะเดียวกันนั่นเนี่ยนะครับก็ต้องรอพระราชกิจสเดียายุบสภาและก็จะมีการยื่นตีความไม่ว่าขอคุ้มครองชั่วคราวก่อนอในศาลปกครองแล้วหลังจากนั้นยื่นในศาลร,รัฐธรรมนูญวินิจฉัยกระดานนี่มันจะไปไกลมากมและต้องไม่ลืมว่าโดยประวัติ นะครับตั้งแต่คุณทักษิณไทยรักไทยคุณยิ่งรักพักเพื่อไทยยุบสภาสองครั้งจัดการเลือกตั้งไม่สำเร็จจบลงด้วยการยึดอำนาจทั้งสองครั้งเหตุการณ์จะยุบสภาใหม่ยุบสภานะครับก็เป็นเกมของทั้งสองฝ่ายนะครับพักประชาชนพอมีข่าวว่าจะยุบสภาปุ๊บก็บอกว่าไม่เลือกใครละนะหวังว่าจะชิงความได้เปรียบพอจะประกาศว่าจะมีการเลือกใคร นะก็มีกระแสที่จะยุบสภาขึ้นมาก็ขู่กันไปขู่กันมานะครับโดยอ้างประชาชนอ้างนะการได้ประโยชน์นะของแต่ละพรรคการเมืองนะครับซึ่งที่ผ่านมาทักษิณก็บอกว่าเขาเนี่ยนะไม่คิดว่าธรรมนัตจะมีการหักหลังเขาแบบนี้นะครับไปร่วมกับอนุทินชาญวิรุลนะครับหลังจากที่เดินต้อยต้อยต้อยนะฮะตามทักษิณมาหลายครั้งหลายหนเป็น เจ้ามือเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ดูนายดูแลนายเป็นอย่างดี <S <S เรื่องของการยุบสภาไม่ยุบสภาเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไงมีคนเสนอสาธิตปิตุเตชะก็มีการเสนอบอกว่าจะให้ตั้งรัฐบาลเฉพาะการนักการเมืองมาร่วมกันตั้งนักรัฐบาลเฉพาะการแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นไปไม่ได้สาเหตุที่เป็นไปไม่ได้ถึงขั้นทักษิณเนี่ย มีรายงานนะนะบอกว่าถึงขั้นพูดตั้งอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณบอกว่าขอตายดีกว่าหนะมาแก่ก็พูดแบบนั้นนะนะซึ่งผมก็นํามาเล่าให้รอบอีกรอบหนึ่งนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณบอกว่าเขาผิดพลาดที่ไปเชื่อใจธรรมนัฐโดนธรรมนัฐต้มนะซึ่งเป็นครั้งแรกนะที่ทักษิณออกมาพูดในลักษณะดังกล่าวนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ทำไมสถานการณ์เป็นแบบนี้และทักษิณถึงไม่ยอมเรื่องยุบสภามายุบสภาไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่นะยุกก็ยุบยุบก็เท่ารแถวนั้นมายุบก็เท่านั้นนะครับเจ๊งยังไงยุบก็เจ๊งมายุบก็เจ๊งผมเรียนย้ำนะอนุทินเป็นนายกชัยเกษมเป็นนายกก็เจ๊งยังไงก็เจ๊งไปทางไหนก็เจ๊งหมดถึงเวลาจะเข้าใจนะครับไม่มีทางรอดนะครับบริหารไม่ได้หรอกอนุทินเป็นก็บริหารไม่ได้อายุสั้นอยู่ได้ไม่นานนะครับอนุทิน อาชัยกเกษมมาก็ขาดความเชื่อมั่นก็บริหารประเทศไม่ได้นะครับก็เจ๊งอยู่ดียังไงก็ไปไม่รอดไปไม่ได้หัวใจสําคัญคือทักษิณทํำไมถึงทําขนาดนี้นะครับสาเหตุที่ทักษิณทําขนาดนี้หลักๆเนี่ยมันมาจากอะไรฮะมันมาจากเรื่องของลูกสาวเขานะครับที่ผ่านมาทักษิณน,น่ยไปเริ่มต้นก่อนโดยการไปบีบอนุทินชันวรกุลนะครับให้พ้นจากตําแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพราะต้องการแก้กฎหมายเรื่อง Entertainment Complex นะครับแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะสิ่งที่ตามมาตอนนี้ปรากฏว่าพอพ้นมาปุ๊บอนุทินก็มาตั้งแก๊งตั้งกวนสู้นะครับพอสู้ไม่พอทักษิณก็เลยไปยำใหญ่ในเรื่องหัวสวปรากฏว่านอกจากยำใหญ่เรื่องหัวสวก็ไปยำใหญ่เรื่องเขากระโดงอนุทินก็สู้ก็เลยพอมีคลิปหลุดออกมาเรื่องของคุณเซนนะครับ ก็มีการรวมหลายชื่อพวกสวทั้งหลายร้ององค์อิงพอร้ององค์อิงปุ๊บสารตัดนูนก็มีนิชัยตัดสินว่ามีความผิดมีความผิดปุ๊บมันผูกพันทุกองค์เรนะี่ยเกี่ยวข้องกับคดีทรยศชาติตามมาตรา120 1 1 9 1 2 0 1 2 1เข้าองค์ประกอบเลยแล้วก็มีการไปแจ้งความดำหนึ่งคดีที่กองปราบราตำรวจกองปราบสนับสำนวนเรียบร้อย ส่งให้กับปปชนะครับปปชตอนนี้ตั้งกรรมาการสอบสวนเรียบร้อยรอจะดำเน,นินการยังมีคดีนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแจ้งความเท็จซึ่งบุคคลฟ้องร้องกันเรื่องของแจ้งความเท็จนะครับไม่ว่าจะเป็นนะพจมานแพทองทานนะแล้วก็พี่สาวโดนข้อหาแจ้งความเท็จอีกจุดๆสารอุทธรณ์ก็รับคำร้องขึ้นมาอย่างกระทนหันประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าจากการยื่นของสวเนี่ยนะครับของฝั่งพักน้ําเงินหรือพักภูมิใจไทยเนี่ยทำให้อุคงอิงเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าแดนประหารเพราะโทษมาตรา1นึ่งห1ึ่เนี่ยมันโทษประหารชีวิตนะครับก็แน่นอนนักษิณเป็นลูกเป็นพ่อนะครับอง์อิงเป็นลูกเขาก็ต้องการปกป้องลูกของเขาที่อายุ30กว่าปีแถมเป็นลูกคนเล็กอีกต่างหากก็เลยเป็นที่มาของเขาไม่ยอม ให้เขาไปตายดีกว่าที่จะยอมให้อนุทินชาญวริคุณเป็นนายกรัฐมนตรีเรียกว่าสู้กันยิบตาแต่ในขณะเดียวกันทักษิณก็มีเวลาเริ่มมีกระแสข่าวขึ้นมาว่าทักษิณจะหนีก่อนที่จะมีการพิพากษาในวันที่9กันยายนนะครับพุทธศักราช2 5 6 8สถานก,การณ์จนถึงกณนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะไม่ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็เป็นเนกาตีบซัมเกมหรือเป็นเกมลบนะครับ อนุทินจะได้เป็นนายกมนตรีไหมอย่างที่ผมเรียนผมก็ยืนยันสุดท้ายพรรคส้มไม่เลือกใครทาหล่อๆกูไม่เลือกใครสักคนเอาสิก็สู้กันไปนะครับหรือถ้าเลือกอนุทินก็ยุบสภายุบสภาก็คิดว่าฉันได้เปรียบแต่ทุกอย่างนะการเมืองสิ่งที่ประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์คือได้เห็นหมาแย่งเศษเนื้อแย่งกระดูกนะครับนั่นเองแต่สุดท้ายที่สุดคนที่จะตัดสินคือประชาชนนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ